ร่วมกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หมอใจเสนอสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับเช่นเคยนะครับอครับิดหมอครับประมาณ5้าโมงเย็นแบบนี้แล้วก็มีเรื่องอะไรที่มาคุยกับหมอนะครับมาพูดคุยกันตลอดเวลาเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็อย่างว่านะอากาศมันอาจจะแบบไม่ค่อยดีร้อนนะรับานนีก็มีปวดหัวบ้างมีอะไรบ้างนะฮะก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับอะไรเป็นอะไรก็ปกติอะไรก็ไม่เป็นไรในช่วงอย่างทุกวันนี้อาจจะเครียดประชุมงานแล้วก็อะไรอย่างงี้บางทีเราตื่นมามีบ้างปวดหัวเล็กน้อยบอกว่าปากเบี้ยวล่าฮะปากเบี้ยงงอก็ไม่หนีก็เห็นปกติดีนะไม่เนาะ เมื่อไหร่นี่ปากก็อยู่ปกติเลยไม่มีไม่เคยอะไรอะไรเป็นไมเกรนแล้วน่ะมันอาจจะเครียดไหมก็เครียดในเรื่องหนึ่งก็มีอาจจะมีส่วนนะเครียดจนเป็นไมเกรนได้เป็นนไไดด้เเจฮ้ยนี่ไงอะไรปากเบี้ยวอยี้ปากเบี้ยวตอนไหนเนี่ยปากเมื่อกี้นี่ไงไม่รู้ตัวเหรอไม่มีก็พูดก็พูดอยู่นั่นไงนั่นไงไปเหอะไปหาหมอไปหาหมอเป็นโรคไมเกรนแล้ว ไปเลยเออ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 เราไม่รู้ตัวนะเราเอาล้ครับท่านผู้ชมรายการชิดหมอวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องการปวดหัวไมเกรนกันนะครับซึ่งโรคนี้เป็นโรคที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปฟังจากคุณหมอกันละครับ สว,สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับหัสวัสดีครับคุณเต็กนายแพทย์ไพศาลวชาติมานนท์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาทปวดหัวปวดหัวคุณหมอช่วงนี้ต้องใส่เครียดเยอะเออก็เลยสงสัยเป็นไมเกรนแน่เลยเครียดจนไมเกรนขึ้นเนี่ยเขาว่าอย่างไรไหมคุณหมออยากจะย้ำตรงนี้นิดนึงครับความเข้าใจของคนทั่วไปได้ยังผิดอยู่เยอะนะฮะไมเกรนเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์ครับแล้วตามสถิติเนี่ยผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายสามเท่า ก็อ๋อเลยครับผมคราวนี้ลักษณะมันต่างกันอย่างนี้ว่าครับคนเราทุกคนเนี่ยเวลาเครียดคก็มีสิทธิ์ปวดหัวได้หมดคะับเวลาเครียดก็จะปวดเหมือนมึนหนักหัวหัวทึบๆนั่นคือคิดอะไรไม่ออกครับผมนั่นคือคนที่ไม่เป็นไมเกรนแล้วไปเครียดคนที่เป็นไมเกรนเขาจะปวดอีกแบบหนึ่งก็คือมักจะข้างเดียวเจอบ่อยกว่าสองข้างแต่ปวดสองข้างได้ครับ อแล้วก็สลับข้างได้มักจะปวดข้างขวาประจํานานๆที่ย้ายไปข้างซ้ายได้ได้ข้างได้แล้วพวกนี้จะปวดที่สําคัญคือจะปวดตุบตุบพราะหัวใจกับเส้นเลือดมันเต้นแรงนะฮะมันก็เลยตุบตุบ ตามชีพจรเต้นชีพจรเต้นที่ตุ้บก็ปวดแรงดีตุ้บก็ปวดแรงดีแล้ววกนี้ก็มักจะตามมาด้วยอาการคลื่นไส้แล้วก็บางคนก็ถึงกับอาเจียนปวดหัววิ่งเวียนศีษะอาเจียนเลยนี่นก็<ม>นี่เป็นลักษณะของแบวบว่าทำไมเกรนครับสรุปว่าการปวดหัวจากความเครียดกับการปวดหัวจากไมเกรนนั้นเป็นคนละชนิดกันนะครับการปวดหัวเพราะเครียดนั้นเป็นได้กับทุกคนซึ่งเกิดจากสมองทำงานหนักเกินไป ทำให้มีอาการมึนๆหนักๆในหัวหรือปวดทั่วทั้งหัวเป็นต้นแต่การปวดหัวจากไมเกรนจะเกิดจากกรรมพันธุ์เท่านั้นนะครับโดยลักษณะการปวดจะปวดหัวข้างเดียวซึ่งบางครั้งก็อาจเปลี่ยนข้างได้หรือบางทีอาจปวดถึงสองข้างพร้อมกันโดยจะปวดเป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของหัวใจหรือชีพจรเพราะคนที่เป็นโรคนี้ หัวใจกับเส้นเลือดจะบีบและคลายตัวแรงกว่าปกตินั่นเองนอกจากนี้อาจมีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียนตามมาด้วยครับนอกจากกรรมพันธ์แล้วมีหนทาอื่นไหมฮะปัจจัยแรกก็แบบที่ผมบอกอะว่าเป็นกรมนกรมพันธ์นครับจะมีไมเกรนมากบ่อยรุนแรงแค่ไหนเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ปัจจัยภายนอกอที่จะไปกระตุน้นมาอีกทีนะครับ,รบอันที่หนึ่ง ก็คือแสงแดดข้าตากแดดอยู่กลางแดดที่รายปวดหัวทุกทีอ,อดนอนอดนอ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 น,อน,นอนนี่ก็เจอบ่อยเป็นตัวเปกระตุ้นนะฮะของกินในผู้หญิงก็จะ4อย่างในผู้ชายก็แค่3อย่างคืออันที่1แอลกอฮอล์โดยเฉพาะไวน์แดงไปกระตุ้นทําให้ไมเกรนกําเริบ อันที่สองคือช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตนะเกี่ยวแล้วจะเป็นนมช็อกโกแลตไอศครีมช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตคุกกี้ช็อกโกแลตไม่ควรทานในคนที่เป็นเมเกนครับผมอันถัดมาก็คือเนยหรือชีสของฝรั่งนะฮะเอาแล้วครับอาหารฝรั่งนั่นเลยเนี่ยเนี่ยด้วสุดท้ายนี่เฉพาะของผู้หญิงคือผู้ชายที่เป็นเบเกนไม่เกี่ยวก็คือฮอร์โมนผู้หญิงได้แก่ยาคุมกําเนิดนะครับไมเกรนเป็นโรคเบาแต่เมื่อไหร่มาเจอกับยาคุมกําเนิดเมื่อนั้น คู่นี้เนี่ยทำให้เกิดอาการไร้แรงขึ้นมาได้มันมีรายงานว่าทาให้เกิดถึงเป็นอัมพาตอมอกรได้เอยาคุมเนี่ยนะฮะครับผมคือฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเพราะนั้นประวัติคนไข้ที่เป็นไมเกรนในผู้หญิงเนี่ยที่เราได้อีกอย่างที่ช่วยในการวินิจฉัยโรคก็คือมีปวดหัวตอนช่วงใกล้มีรอบเดือนาวนี้มีอันหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงไปเมื่อกี้ันะฮะคือความเครียดสรุปว่าปัจจัยที่กระตุ้นให้อาการปวดหัวไมเกรนกำเริบขึ้นได้มีดังนี้ครับ 1. แสงแดด 2. การอดนอน 3. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะวน์แดง 4. อาหารที่มีช,ช็อกโกแลตเป็นส่วนผสม 5. อาหารที่มีเนยหรือชีส 6. ยาคุมกำเนิดและสุดท้ายก็คือความเครียดนั่นเองครับคนเป็นไมเกรนมาหาผมเนี่ยผมมีข่าวดีให้สอง เรื่องแต่มีข่าวลายเรื่องหนึ่งก็แรกดีก่อนข่าวดีเรื่องแรกก่อนก็คือว่าในประวัติศาสตร์การแพทย์นะครับเคยมีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตจากไมเกรนโดยตรงมันมีเพราะนั้นคุณไม่พายไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่แต่คุณพอมองว่าไม่ได้เสียจากไมเกรนโดยตรงอาจจะเสียชีวิตจากคนอื่นกันแต่ไมเกรนไม่เสียชีวิตแน่นอนจากไมเกรนโดยตรงออเคครับมีข่าว้ายก็คือว่า เนื่องจากมันเป็นกรรมพันธุ์มันอยู่ในสายเลือดคุณคแหมหมอไม่สามารถจะทําให้มันหายขาดไปได้นะครับแตมไม่ต้องเสียใจมีข่าวดีอีกอีกข่าวึ่ถึงแม้เราไม่สามารถจะทําให้หายขาดได้เนี่ยเราสามารถจะทําให้ดีขึ้นและดีขึ้นเยอะได้หมอเนี่อมนี้ผมอยากรู้เนี่ยบางทีผมปวดหัวบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยผมอยากรู้ว่าผมปวดหัวจากไมเกรนหรือผมปวดหัวจากเครียดหรืออะไรเงี้ยเรามีที่การตรวจนะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันนะครับว่าคุณหมอจะมีวิธีตรวจยังไงแต่ตอนนี้ไปฟังเคล็ดลับสุขภาพดีๆกับช่วงชิวๆในวิวแชร์กันก่อนครับห้าสองชิวๆในวิวแชร์ อะไรรคับเรามีปัญหาอยากถามอยากรู้เลยถามเรื่องอะไรว่ามันเลยผู้หญิงอะเพื่อนเรานะผู้หญิงใช่มเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยกระเพาะปัสสาวะอักเสบใช่ไหมใช่โรคนี้เป็นธรรมดาเป็นเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมใช่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้ชายเข้าใจป่ะจริงเหรอเพราะอะไรอะเอ้าก็หมอเขาบอกไงผู้หญิงเนี่ยนี่มันท่อปัสสาวะเนี่ยมันสั้นกว่าของผู้ชายเข้าใจป่ะแล้วมันกระเพาะปัสสาวะมันอักเสบเพราะอะไรอะเอ้าก็บอกอันปัสสาวะม่ใชัน เชลล้อมก็เข้าไปไงข้าไปง่ายอ่าใช่ดิของเราเนี่ยผู้ชายเนินเป็นน้องวิท่อมยาวเข้าใจปะเชลล้อมก็นจะเข้าไปถึงมันเหนื่อยแน่โอ้กไปจะเข้าไปยากเนี่ยเออชลล้อมอยากรู้อะไรเพื่อนไหมอยากรู้คุยกับหมอเลยไปถามอะไรเราแล้วไม่ใช่หมอให้จบทับปัดว่อเชื่อเลยโอ๊ยจริงครับ การติเสบท่อปัสสาวะหรือกระเพาะปัสสาวะในผู้หญิงนี้มากกว่าผู้ชายเนื่องจากท่อปัสสาวะนั้นสั้นกว่าและเชื้อเข้าหาทางกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายนะครับการดูแลก็ง่ายๆเวลาเข้าห้องน้ําใช้กระดาษชําระเช็ดอันนี้ให้เช็ดจากข้างหน้าไปข้างหลังแทนที่จะเจ็ดข้างหลังมาข้างหน้าเนื่องจากเชื้อรอบทวารหนักนั้นมีมากมายถ้าถ้าเราเช็ดจากข้างหลังมาข้างหน้านียเชื้อที่อยู่บริเวณทวารหนักมันจะมาถึงท่อปัสสาวะแล้วก็ทําให้กระเพาะปัสสาวะเสบง่าย การป้องกันหรือการดูแลตัวเองโดยที่จะหลีกเลี่ยงจากการเกษของทุ่งปศสวานนั้นเป็นวิธีนี้ไม่ใช่วิธีเดียวมีมากมายแต่วิธีนี้ทำาได้ง่ายๆครับโอ้โหหน้าเข้าใจอะไรเงี้ยเคลียอะไรเงียเคลียเลย เราบอกแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องระมัดระวังนะเวลาจะทําอะไรทําความสะอาดในไทยหนักไทยเบาเนี่ยเวลาเช็ดเนี่ยต้องระวังด้วยนะต้องมีองศาเข้าใจปหมบ้างต้องมีองศาเหรอไม่เอาไม่เอาแล้วไม่คุยไหนแล้วเฟี้ยวเลอ่ะเปโน้นเนี่ยมันเยอะเลยเฮ้ยไปด้วยเนี่ยนายตาเราไม่ทันหรอกเฮ้ยจะไปไอ้นี่ขวายหลังวะเฮ้ยที่ไปไขหลังวะสนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ตอร์เนชั่นแนล หมอเรื่องนี้สมมติผมอยากรู้ว่าผมปวดหัวจากไมเกรนหรือผมปวดหัวจากเครียดหรืออะไรเงี้ยเรามีวิธีการตรวจไหมฮะครับผมได้คราวนี้ปวดหัวจากเครียดกับไมเกรนเนี่ยนะครับการตรวจร่างกายการตรวจพิเศษอะไรเนี่ยจะไม่ช่วยนะฮะไม่ช่วยเราไม่ต้องเข้าเครื่องอะไรใลยไม่ต้องทั้งสิ้นเลยนะฮะครับเราจะใช้กรณีเดียวเท่านั้นน่ะครับก็คือเราสงสัยว่าปวดหัวอันนี้มันพลิกล็อกมันไม่ใช่เครียดไม่ใช่ไมเกรนไม่ใช่อะไรง่ายๆเป็นเรื่องนใหญ่โตครับผม จะขั้งแรกเนี่ยเราซักประวัติคว<ม>ามจริงความเครียดกับไมเกรนเนี่ยแทบจะได้คําตอบจากซักประวัติคนไข้เฉยๆก็ได้ <มา S 2> ถ้าเราซักประวัติได้ชัดเจนอย่างนี้ง่ายง่ายละคราวนี้ที่คุมเครือก็คือประวัติคุมเครือเช่นปวดหัวผมปวดหัวคุณหมอปวดแล้วมันคิดไม่ออกอยากจะพูดบางทีพูดอะไรนึกออกมาแล้วมันพูดออกมาไม่ได้บางทีผมปวดหัวเสร็จเอ๊ะทำไมโทรทัศน์มันซ้อนกันเป็นสองเครื่องวันนี้เอ๊ะใครรูกอื่นมาซ้อนกันอย่างนี้ไม่สวยละนะะคุณปวดหัวพร้อมกับมีไข้ ไม่สวยครับนะฮะปวดแล้วเดินโซซัสโซเซส่งตัวไม่ดีของทุกอย่างพวกนี้มันเป็นสิ่งบ่งบอกว่ามันมีอย่างอื่นเกิดขึ้นร่วมด้วยแล้วก็มีหลายอย่างซึ่งบ่งชี้ไปที่สมองยิ่งฟังดูแล้วน่าสงสัยว่าจะมีอะไรร้ายแรงพอสมควรเกิดขึ้นในสมองนะฮะแล้วพวกนี้เราก็ยืนยัน จากการตรวจร่างกายซึ่งเดี๋ยวผมจะตรวจร่างกายคนไข้ให้ดูว่าเวลามาเนี่ยเราเช็คการทํางานของสมองอย่างไงกันบ้างนะครับตองตรวจครับต้องนาไหมได้ครับครับเดี๋ยวฮเชญขึ้นนั่งบนเตียงนะฮะเดี๋ยวผมตรวจร่างกายครับเมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณหมอก็จะทําการตรวจคุณซูโมกิกละครับและอย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่าการตรวจร่างกายในครั้งนี้ ทำเพื่อแยกอาการของผู้ป่วยที่ปวดหัวออกจากโรคทางสมองต่างๆนั่นเองครับซึ่งคุณหมอจะทำการตรวจสมองที่ควบคุมร่างกายส่วนต่างๆเช่นดวงตาว่าปกติหรือไม่โดยการให้คุณกิกกรอกตามองตามนิ้วของคุณหมอครับ คุณกิ๊กมองนิ้วมือผมไว้นะครับไม่หันหน้าเฉพาะลูกตามองตามนิ้วผมมาไม่หันหน้านะฮะเฉพาะลูกตาจะเห็นว่าดวงตาแกมองตามนิ้วมาพร้อมเพียงกันดีสามมคคีกันดีทั้งสองข้างไม่มีตาเลนะครับไม่มีตาเลนะครับและก็ยังให้คุณกิกทําการแยกเขี้ยวเพื่อดูว่าปากของคุณกิ๊กทั้งสองข้างเท่ากันหรือเปล่า เขี้ยวสองข้างเท่ากันเป๊ะนะฮจะเคยเห็นคนเวลาบางทีเวลายิ้มแล้วก็เอียงไปข้ามเออยิ้มนั่นเองนะฮะเราก็เห็นว่าออมมีการอ่อนแรงมีอาการอ่อนแรงของอีกทรียเหมือนเหมือนเหมือนผู้ร้ายเหมือนผู้ร้ายก็แต่นี่เขาตั้งใจทำอันนี้อันนี้ปกติคือเวลาเราตรวจการทำงานของสมองเนี่ย เราต้องการความสมดุลของสองที่ซ้ายกับขวาเมื่อไร่ก็แล้วแต่มีความสมดุลกันเช่นยกขึ้นไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เท่ากันดีเนี่ยเราก็ไม่ค่อยกังวลใจก็แล้วแต่ได้ข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างไม่ยอมขึ้นอันนี้เราเริ่มกังวลใจว่าไม่ได้ไม่ได้เลยยอะมากยิ่ยิเลยครับต่อจากนั้นก็ยังตรวจดูพละกกำลังซึ่งเป็นหน้าที่หนึ่งของสมองเช่นกันโดยการให้คุณซูโม่กิ๊ก ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาและฝืนสู้แรงกดของคุณหมอแบบนี้ครับนะฮะนี่เท่ากันดีนะฮะแรงสูสีครับผม,มแสดงว่าแขนเนี่ยแล้วแรงได้แรงได้แร่ได้บาลานซ์อ่ะที่ปล่อยวางตามสบายได้ครับผมและก็ต้องทำแบบเดียวกันนี้กับขาเช่นกันเพราะในคนไข้ที่สมองปกตินั้นควรจะมีแรงฝืนจากขา มากกว่าแรงกดจากแขนคุณหมออย่างแน่นอนครับแล้วจากนั้นก็ต้องตรวจดูการตอบสนองของแขนและขาด้วยวิธีการเคาะดูละครับซึ่งในคนที่สมองปกติแขนหรือขาทั้งสองข้างต้องมีการกระตุกตอบสนองที่สูสีกันครับ และแถมยังต้องตรวจด,ดูจอรประสาตาอีกด้วยนะครับซึ่งถ้าสมองบริเวณนี้มีปัญหาก็จะทำให้ประสาตาบวมได้แหมช่างละเอียดจริงๆเลยครับท่านผู้ชมเวลามีอะไรผิดปกติในสมองโดยเฉพาะพวกนเนื้อง,งอกหรือก้อนเนี่ยนะฮะจะทำให้ จอประสาทตาด้านหลังเนี่ยมันบวมเพราะมันต่อกันเพราะนั้นเราก็มักจะขอดูจอประสาทตาคนไข้ทางด้านหลังครับคุณหมอเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อทางด้านนู้นได้ครับรักษาเรื่องทารได้ครับได้ครับคุณได้ครับได้ครับพักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังวิธีการรักษาจากคุณหมอกันนะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างสักครู่เดียวครับ หมอสรุปผมปกติดีค่าผมเมื่อกี้ผมตรวจคุณกี้คุณจะเห็นว่าผมพยายามเช็คสองข้างของร่างกายทาไมถึงเป็นอย่างนั้นผมยกตัวอย่างให้ดูรูปของสมองนี่เราตัดทิศแบบนี้ผ่านลูกตานะครับเวลาเราลากเส้นแบ่งครึ่งเนี่ยนะครับนะฮะก็จะเหมือนเวลาลากเส้นแบ่งครึ่งร่างกายคนเรานะฮะมันสมดุลต้องเหมือนเหมือนกันแล้วสมองคนเราเนี่ยถ้าดูให้ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองไล่ขึ้นไปให้ดูเนี่ยสมองคนเราเนี่ยมันเหมือนเป็นสองซีกมาประกอบกัน สมองคนเราเนี่ยมันแบ่งเป็นสองซี่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงก็เป็นสองเส้นต่างคนต่างขึ้นไปเลี้ยงเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเกิดขึ้นโดยเฉพาะยกตัวอย่างอย่างเช่นอัมพาตอมาัมพฤกษ์มีเนื้อง,งอกมีอะไรพวกนี้มักจะเกิดขึ้นครึ่งเดียวของสมองซะบ่อยก,กว่าเพราะฉะนั้นก็อาการก็จะมีอาการอ่อนแรงืิชาไปครึ่งซี่เพราะนั้นถ้าลากเส้นแบ่งครึ่งหัวจดเท้าข้างหนึ่งชาหัวจดเท้าอีกข้างหนึ่งดี นึกถึงทันทีว่าคนนี้อาจจะมีความผิดปกติที่สมองเพราะฉนั้นเมื่อกี้ผมย้ําไปแล้วว่าคนที่เป็นไมเกรนคนที่เป็นเครียดพวกนี้เราตรวจจะไม่เจออะไรหรอกเราตรวจร่างกายก็เพื่อจะยืนยันว่าตรวจแล้วนะตาคุณกิ๊กแกไม่เลนะยิ้มแล้วปากแกไม่เบี้ยวนะแขนขาแกแรงดีนะเราก็บอกได้พอสมชัดเจนพอสมควรว่าสมองยังทํางานดีอยู่นะนะครับก็แต่คนเป็นไมเกรนเขาก็ เป็นทุกข์กับชีวิตมากนะนี่หมอมีวิธีการรักษาเขาไหมครับได้แต่โอเคอาจจะไม่หายขาดแต่ว่าวิธีการทาให้บรรเทาที่คุณหมอว่าแบบที่ผมบอกเรามีวิธีช่วยแล้วก็ช่วยได้เยอะด้วยอันนี้อันที่หนึ่งก่อนเลยเนี่ยคนที่เป็นไมเกรนนะแมมถึงแม้เป็นหมอนะฮะเราไม่อยากให้คนไข้กินยาถ้าไม่จําเป็นนะครับเพราะนั้นวิธีการเริ่มแรกก็คือไม่ต้องกินยาก็ได้แก่อะไรเราคุยกันไปแล้ว หลบแดดหน่อยขับรถตอนกลางวันใส่แว่นตาให้ดำปีไว้ตัดแสงแดดไปได้แบบหนึ่งแล้วก็อย่าอดนอนถ้าไม่จําเป็นจริงๆนะฮะงดกงืเ่ครื่องดื่มน้อยงดดื่มแอลกอฮอล์งดทานช็อกโกแลตงดทานชีสแล้วก็แล้วก็ในผู้หญิงสําคัญมากยาคุมกําเนิดต้องใช้วิธีคุมกําเนิดแบบอื่นคราวนี้ถ้าเราเราปฏิบัติตัวตามนั้นแล้วนะครับนะคือพูดกันตรงจริงๆว่ามันก็เกิดขึ้นได้ก็คือปฏิบัติตัวก็ดีแล้ว แต่บางอย่างนี่มันไม่รู้จะหลบยังไงเ<ะ>ช่นความเครียดนะฮะ,ฮะนะก็ทุกคนเราก็ไม่ไมรู้ว่าขนาดนี้เครียดหร<ะ>ือยังอะไรเลยคือ,ค,อคือฟังดูเนี่ยมันมันยากแต่เราก็ต้องพยายามมันกันะนะฮะว่าเรื่องของความเครียดเนี่ยผมเองนี่ผมแนะนํากับคนไข้แล้วผมก็มาใช้กับตัวเองอยู่เสมอ<ะ>คือคนที่เครียดเนี่ย มักจะคิดแง่ลบกังวลใจกลัวไอ้นู่นไอ้ไนี่ไอ้นี่มันจะร้ายไอ้นู่นจะเป็นอย่างุู้นอย่างนี้แต่เราม,มีวิธีที่อาจจะช่วยก็แบบที่ว่าเราทําตรงกันข้ามผมว่าการที่เราคิดแง่บวกไว้ก็จะ<ว>ช่วยได้คันนี้ทำทุกอย่างแล้วไงๆๆก็ยังเอาไม่อยู่อยู่ดี ยังปวดบ่อยนะเราก็จะต้องเริ่มใช้ยาช่วยแหละนะฮะอันนี้ยาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2พวกใหญ่ๆคือพวกที่ทานตอนที่ปวดเพื่อให้หายปวดชั่วคราวนะครับแล้วก็โดยเฉพาะถ้าปวดแล้วรุนแรงมีอาเจียนทำงานทำการไม่ได้พวกนี้เราจะเสนอการให้ยาป้องกันโรคไมเกรนนะครับกินล่วงหน้าอย่าให้มันเริ่มไว้ไม่ให้มันเออและยากลุ่มพวกนี้นะครับอย่าให้มันเริ่มเลย ยาพวกนี้เป็นยาที่ปลอดภัยะระหว่างที่ทานยาอยู่เนี่ยก็จะช่วยป้องกันไว้ว่าไม่ให้เป็นไมเกรนบ่อยคถ้าฟุกหลุดรอดมาเป็นก็ไม่ให้รุนแรงที่สําคัญนะท่านผู้ชมครับถ้าหากสมมุติว่าคุณมีความรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงตอนนี้เราปวดหัวเป็นเพราะว่าเราเครียดมากหรือว่าเราเป็นไมเกรนนะหรือว่า กลัวว่าจะเป็นโรคที่มันอันตรายกว่านั้นกับเกี่ยวกับสมองอะไรเงี้ยผมว่าพบแพทย์ดีที่สุดไม่ใช่ว่าปวดหัวทีหนึ่งเอ๊ะเราเป็นไมเกรนหรือเป็นอะไรแน่ปวดหัวทุกครั้งก็กินแค่ยาแก้ปวดที่สําคัญอย่างที่เราเตือนกันทุกครั้งตรงันนี้นะฮะเราอย่าประนีประนอมกับสุขภาพของตัวเราเองเป็นเรื่องสําคัญหรือัน้าขอขอบคุณคุณหมอในครับในแพทย์ภพศาลวชาติมานนท์นะครับขอพระคุณครับด้วยความยินดีครับสบายตัวแลวสบายใจปวดหัวไม่ปวดแล้วจะปวดใจเลย อ่าครับทานผู้ชมอย่ยลืมนะฮะถ้าใครอยากให้เราคุยคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องโรคอะไรต่างๆนะฮะเขียนจดหมายมหาเลยนะครับตู้ปะนอเจ็เนหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สามนะฮะหรือว่าอยากจะรู้ว่าตัวท่านเองเป็นโรคอะไรนะครับเขียนสมัครมารายการเราก็ได้รอฟังทุกคำถามอยู่เลยวันนี้เวลาหมดแล้วนะไอ้คิ๊กๆเดี๋ยวอะไรปวดหัวปวดหัวเมื่อกี้อยู่กับคุณหมอทำไมไม่ให้คุณหมอเช็คก็มาี่ผมเช็คให้มองตามนิ้วมองตามนิ้วเห็นนิ้วใช่ไหมเห็นเห็นเห็นกี่นิ้วเห็นหนึ่งนิ้ว ผิดห้านิ้วมีห้านิ้วผิดพลาดนะ <c oughs> ดูดีดูนี่ไปปั๊บเป็นไงโอเคตามได้ใช้ได้ปั๊บอนไรอ่ะเป็นไร มีปากหัวจริงอยู่ไม่ใช่มีปากหัวอยู่แกงปะโถมันที่เน็บผมเนี่ยติ๊กตายแล้วยังนี่เน็บผมเล่นมาแกล้งกี๊กไงแม่อันนี้แทงนี่ตลกตลกมากว่งั้วเนอ่ยตลกมากว่ลงั้นี่ยอย่าอยุดเลยเฮ้ยเฮ้ยยอย่าหยุดเลย